ลูก
บ้านบ้านอยู่แผ่นทอง
อ้าวมาไกลจังเลยอ่ะ
บ้านอยู่แถวนี้ค่ะอยู่ในซอยนี้เลย
อ๋อ อุ้ยตรงนี้
ขายอะไรอ่ะอยากกิน
ถูมาขายน้ำเก๊กฮวยนะ
ทำไมไม่เห็นเรียกหนูเลยขี่รถหนีด้วย
สวัสดีจ้าจำหน้าไม่ได้หรอกนะเห็นแต่ข้างหลังเดี๋ยวเขาด่าเอาอะ ก็เลยแซวไปเรื่อยนะ
แซวแล้วก็เผอิญเจอพอดี
ตลกว่ะ
อุ้ยรอแป๊บหนึ่งนะอืม
น้ำถุงเท่าไหร่
อืมตอนนี้นะโอ้ ถ้าเลยสามโมงเย็นไปแล้วเขาขายถุงละสิบสองบาทแต่ว่ารู้จักกันเมื่อกี้ได้ลดเหลือห้าบาทเหมือนเดิมอ่ะอืมห้าบาทเองนะ
ทำไมถึงสามโมงเย็นต้องต้องเพิ่มอ่ะ
โอ้ยล้อเล่นน่ะห้าบาทเองจะโลก
<laughs> โอ้ยล้อเล่นอ่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
จะเดินกลับบ้านกันเหรอเนี่ย
ตลกว่ะ
อยู่ตรงนี้ค่ะ
ใช่
อ๋อบ้านอยู่ในซอยอย่างนี้นะ
ถุงเท่าไหร่อ่ะ ถุงเท่าไหร่อันนี้น้ำอะไรอ่ะ
ถุงละห้าบาทก็ไม่ สองถุงสิบบาทก็ไม่อ๋อ วันนี้มีแค่สามน้ำเองนะ
ตลกว่ะ
มีน้ำอะไรมาคะ
มีโกโก้นะมีเก๊กฮวยนะแล้วก็เฉาก๊วยอ่ะ
อันนี้น้ำอะไรอ่ะ
อ้าวเฉาก๊วยหาย
อืมเฉาก๊วยอยู่นี่นะอ้าว
เอาตังค์มาปะ
เอ
กินป่ะกินป่ะกินป่ะ
อกินสิกินสิ
อืม สวัสดีจ้าอืม อุ้ยขอโทษนะเดี๋ยวชาวบ้านเขาจะแตกตื่นกันนะ
ว่ะ
เมื่อรักมันทำให้เธอกดดันโอ้ยอยากโดนกดดันนะ อุ้ย เขาล้อเล่นนะน้องหนูอืมอย่าเพิ่งตกใจกันละอ๋อ
ตลก
อยากฟังเพลงคนมีเสน่ห์อ่ะ
อืม คนมีเสน่ห์นะ
จะน่ารักไปไหน
จะน่ารักไปไหน อยากจะได้เปิดสิ่งอ้าวอุ้ยเขาล้อเล่นนะอืม
ไม่ได้กินหรอกว่ะ
เพลงก็พังหมดพอดีอ่ะ
อันนี้น้ำอะไรนะคะ
เราโอวัลติน
อันนี้โกโก้นะลูก
โกโก้ โอ้ย
โกโก้โอวัลตินรวมกันนะแล้วก็มีนมสดด้วยนะอืม
เถียงกันอ่ะทำไมเธอต้องยิ้ม ทำไมเธอต้องยิ้มทุกทีที่เดินสวนทาง
ขนาดนมสดยังต้องใส่ถุงเลยอ้าว
ให้เขาร้องให้เขาร้อง ให้เขาร้องให้เขาร้อง
ให้ร้องเนี่ย
เฮ้ยเราควรซื้อน้ำก่อนเว้ย
จ๋า
มีน้ำอะไรบ้าง
เอ้ย
ไปเดินเที่ยวกันที่ไหนมาเนี่ย
ไม่บอก
พามันไปเติมน้ำมาค่ะ
อ๋อแล้วตู้ตรงนี้นะอืมกดสตู้กับเพิ่มเดียว บางตู้มันกดยากมากเลยนะยิ่งเซเว่นอ่ะเข้ากันบ่อยอืมอุ้ยขอโทษอ่ะ
อยากฟังเพลงแพ้ทาง
จ๋า
แพ้ทาง
ทำไมเธอต้องยิ้มทุกทีที่เราเสียวกันอ๋อ
หรอก
จำได้แค่นี้อ่ะลูก
หน้าเป็นจริงจังมาก
อันนี้น้ำแหละ
อืม
เอาจากกล้วย
โอวัลตินสองถุงวะ
เอาเฉาก๊วยนะ
โอวัลตินผสมโกโก้ผสมน้ำสดจบไหม
อ๋อ
ถุงห้าบาทใช่ไหมคะ
อืมสวัสดีจ้า
ปกติมาเห็นเรียกอันนี้ไม่ยอมเรียก
เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถุงโก
อุ้ย
อ้าว
จ้าโอ้แยกถุงกันนะอืม
เก๊กฮวยอร่อยปะ
แกงหวยนะเอาเรียวอ้อยอร่อย
เอาไปดิเอาไปดิ
เอาเรียวอ้อยอร่อยนะ
เอาโอวัลตินดีกว่า
เอาโอวัลตินแล้วก็เอาไอ้นั่นอะเก๊กฮวย
อื ม ลองชิมดูก่อนก็ได้อ่ะ
เอาไม่เอาดีกว่า
เอาไปหมดเลย
แล้วเราจะได้เสียตังค์กัน
สามถุง เอาไปหมดเลยสามถุงอ่ะ
สามถุงสิบบาท
สามถุงสิบบาทก็ได้นะ
อ่ะเอาจริงเหรอ
อืม แต่ว่าเป็นถุงหิ้วอ่ะ ขอโทษอ่ะ เดี๋ยวพระเจ้าว่าเอาอืม ก็โดนก็ดูเอานะ อืมซอยนี้ก็เข้ามาตอนแรกนะเข้ามาบ่อยมากเลยนะแต่เหมือนไม่ค่อยมีคนเลยอ่ะ
ไม่เคยเจอเลยค่ะ
หนูอยากกินมากเลยก็ไม่เคยเห็นเลย
มา มามันมีข้างหลังที่เป็น
หนูอยู่เทคนิคเทคนิค
อยู่เทคนิคนะน้องหนูนะ
ตลกว่ะ
แล้วน้องหนูอ่ะ
อยู่เป็นหลัก
เป็นจ่าอ๋อ อยู่ข้างโรงเรียนเลยอ่ะ
เพื่อนเพื่อนกันค่ะรักกันดี
ห้าม อ๋อห้ามทะเลาะกันนะ อืม
เจอตังก่อน
อุ้ย
นี่ไง
เอาสามถุงนะโอ้ขอโทษอ่ะลืม
จะแถมให้ก็บอก
เดี๋ยวทอนให้นะอืม
เอาเอาสามถุงปะ
อุ้ย อุ้ย
ทอนหนึ่งร้อยห้าบาท
อุ้ย ทอนถึงร้อยห้าบาทนะ
เยี่ย
ทำไม่เหมือนยา ทำไม่เหมือนยา
ตลกว่ะ
อืมอุ้ยแป๊บหนึ่งนะ บาท
สองถุงห้าบาทก็มี
โอ้ สองถุงห้าบาทก็ไม่
ตลกว่ะ เออ
เอ
ตลก
ห้าบาทถุงขนาดไหนอ่ะ
า
ทำไมต้องร้องเอา
ค่ะ
ทำไมต้องร้องเอาอ่ะ
อ๋อ ถุงถุงอันนี้ถุงนึงถุงถุงหิ้วถุงนึงไงห้าบาท
อืมมันเป็นคอรัสอ่ะ สองถุงห้าบาทก็ไม่โอ้ยอร่อยอร่อยอ่ะอืมจริงๆแล้วมันต้องจบด้วยคำนี้นะ
ชื่อดังชื่อดังเจ๊เคียงชื่อดัง
ยาฮู ไม่ใช่อ่ะ ฉันแพ้ทางคนอย่างเธออ้าว อืมเทโค้งด้วยอ่ะ อยากเป็นโค้งกับเขาบ้างอ่ะ อุ้ย ดูไปก็
อยากเป็นกันน็อก <laughs> อยากเป็นอะไรวะที่เขาอันนั้นอะอยากเป็นหมวกกันน็อกอันนั้นนะ
จ้า อ๋ออย่าแซบนะอยากเป็นหมวกกันน็อกอ่ะจะได้โดนถอดแล้วก็โดนใส่ทุกวันอ้าย
ตลกว่ะ ตลก
อ้าว อืม เขาไปเติมน้ำแข็งก่อนนะมีน้ำแข็งอ่ะนั่งจนไข่เย็นเลยหมดเลย ต้องเอาไปโป๊ะน้ำที่บ้านอีกนะ
ตลกว่ะ
อืม พี่น้องกันแน่เลยอ่ะ พี่น้องกันใช่ไหมอ่ะ
แฝดกันสามคน
อ๋อแฝดกันนะ
แต่สามป่ะ
อืม ลูกตาเหมือนกัน
อ่ะอันนี้หลงมาจากดาวอังคาร
อ๋อสวัสดีชาวโลก
ตลกว่ะนี่แฟนกันสามคน
แฝดสามคนเลยนะอืม
แปดสาม
อืม เรื่องจริงเหรอเนี่ย อ้าว เก่งจังเลยอ่ะ แม่ว่าคุณพ่อเก่งมากเลย
ตลกว่ะ
อืม ไปก่อนนะสวัสดีอ่ะ
บ๊ายบาย
อ่าบ๊าย
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายนะ
บาย
บ๊ายบายจ้ะ อยากเป็นซอยนี้จังเลยอ่ะจะได้โดนเข้าบ่อยๆ
ตลกว่ะ
อืมไปก่อนนะอืมไข่เริ่มอับชื้นเนี่ยวันนี้เป็นน้ำแข็งแล้วลูก ไปก่อนนะที่ตรงท่านี้ ก็ไม่รอด ขออีกรอบหนึ่งนะอืม ท่ายากนิดนึงอ่ะ แต่พอได้ที่แล้วก็มันนะ
ตลกว่ะ โอ๊ยร้องเพลงไปด้วยร้องเพลงไปด้วย
จ้า
ร้องเพลงไปด้วย กลับไปด้วยร้องเพลงไปด้วย
คนเดียวที่คิดถึง
อ้าว
ช่วงนี้อกหักนะ
บ๊ายบาย
ไปก่อนนะ
บ๊ายบาย
ขับรถดีๆล่ะ
ใคร
เดี๋ยวไข่กระเพื่อมหมด เขาล้อเล่นนะ
หนึ่งสองสาม
ครับพี่ทำอะไรอ่ะ
ถ่ายวิดีโอครับ
โอ้
อ่าเดี๋ยวพี่เอาเลยครับ
เอาสวัสดีครับผมพี่เป็นไงมาไงไม่เจอตั้งนานเลยเป็นไงสบายดี พี่เป็นคนที่รักสุขภาพมากเลยกินเหล้ากินเบียร์ดีต่อสุขภาพทำให้ตับแข็งแรงดูบุหรี่ก็ดีทำให้หายใจง่ายชุ่มได้โป่งพองกินเยอะดูเยอะกัญชงกัญชายาบงยาบ้ายาไอยาอีสกงสเก็ตน้ำแข็งดูเข้าไปจะดีต่อสุขภาพมากเลยแต่พี่จะลืมกินของทอดของผมไปด้วยอันนี้เคี้ยวก็หึมถึงสมองละลายในปากไม่ละลายในมือมันร้อนเลยพี่เดินตากแดดเมื่อกี้ครับผมครับ
เอาละจ้าไปเลยครับ
ครับอันนี้หมึกมาจากลุ่มแม่น้ำเมซอนโซนป่าแอฟริกาใต้
หายจบพี่เอาจบหายจบ
อันนี้กุ้งมาจากแปซิฟิกครับผมครับครับอันนี้ปูมาจากลาก้า ครับผมครับ ครับอันนี้ทอดมันปลาโลมาผสมเนื้อปลาวาฬมาจากแอตแลนติกกับวิโคลกเหนือโรยหน้าด้วยใบกะเพรามาจากอินเดีย
หายจบพี่เอาจบหายจบนะ
สำหรับพี่ผู้ชายกินแล้วคึกคักดังกินแล้วใหญ่ยาวกินแล้วชะลอการหลังขอบคุณมากครับเอาตังก่อนครับผมครับ
อ่ะ
สำหรับพี่ผู้หญิงกินแล้วผมจะนุ่มสลวยสวยมีน้ำหนักกินแล้วผมจะไม่แตกตายตันทรงกันจิ้วคีนงคีนี่ครีมนงครีมนวดดีจงดีใจไม่ต้องมาใช้นะพี่ใช้แค่คนนั้นยาปรับผ้านุ่มอย่างเดียวก็พออันนี้ปูจระเข้ผสมเนื้อปลาวาฬสองอย่างกินรวมกันนะกินแล้วเสริมสร้างแคลเซียมแล้วก็ดูบำรุงไขข้อ
อีกพี่
แต่ก่อนผมยิ้มเก่งกว่านี้ครับช่วงเป็นหนุ่มยิ้มออกมาจะลอยตีนกาพอผมมันได้เมียที่เพชรนี่แหละครับผมครับ โอ้ยอย่าพูดเลยช่วงนี้ไม่กล้ายิ้มเลยยิ้มออกมาจะลอยตีนเมียครับผมครับ คิดได้ยังไงวะเนี่ย
Ya magnet ya ñi doraga bartan ñi doraga.
เอา ขายขายถูกถูก
Hay tuk tuk.
ขายถูกถูก
Ay tuk tuk. Ah nang euro.
ห้าหนึ่งยูโร
Malet an njaay an njaay si
อันใหญ่ สิบ
an njaay njaay
อันใหญ่เท่าไหร่
si si pan
สิบห้า
ha si pan
อันเล็ก
ali ha nang euro.
ห้าหนึ่ง ยูโร
This one ala sam.
อันละสาม
นี่ครับคนไทยเหมือนกันนะครับ
No no ala ha saman sip ala saman sip
อ๋ออันละห้าสามสิบ
สามอันละสามสิบ
ala ha ala saman sip ala tem ala tem ala tem
ขายเป็น ผักเลย
อันละแถม
แถมอันเล็ก
ala
แถม
แถมโอ้
ala tung ala tung tung ala tung
ถุง
tung tung
เออ
ถุง
tung tung ala saman sip
ขายถูก ถูก
ala tem ala tem
เลย
โอเค
ala tem ay tuk tuk.
พี่เอาเล็กก็
อันเล็กแถม
No ala sam tem ala sam tem.
อันละสามแถมได้
อันละสามแถม
Huh?
เอาเล็กพอพี่
Okay, ala si ansip, no problem. Si ansip. Si ansip, my friend. Four for ten. Si ansip.
สี่อันสิบโอเค
Si ansip.
บอมันแพง
อันนี้เท่าไหร่
อันละเท่าไหร่แล้วจะขายอันละเท่าไหร่
อ่า อันนั้นหกอันหนึ่งยูโร
หกอันหนึ่งยูโร
Yeah.
อันไหนอันน้อยอันใหญ่
อัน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 นี้อันเล็กอันเล็กอันนี้อันใหญ่ไม่เอาล่ะอันใหญ่
เอาเอาอันใหญ่ตัวเนาะ
อันอันอันใหญ่สิบยูโรอ่ะ
อย่างงั้นเลยเลย
อันใหญ่สิบยูโรแพงโพด
สิบยูโร
จิจะโฟโต้บอมาแม่จิจะไป
ถูก
มันแพงโพด
อันนี้เท่าไหร่
สองยู
ฮะ
สอง
สองไม่เอาแล้วอันนี้ห้าอันอันนี้ห้ายูโร
สองไม่เอาแล้ว กี่อันมีไฟอันเท่าไหร่
ปันไต้
ปากไอ
ปันไต้
อันมีไฟเท่าไหร่เนี่ย
อันนี้อันนี้สิบห้า
สิบห้าแพง
Yeah. อันนี้น้อยเพียง normal ดีสิบยูโร
แพง
อันนี้เท่าไหร่
เฮ้ยห้ายูโร
อันนี้เท่าไหร่ ห้ายูโรไม่เอาแล้ว
เอาได้ไง
ดีอะไรสิบยูโร
สิบยูโรแพงไปเนี่ยสิบยูโร
normal สิบห้าอะไรสิบยูโร
โอ้ยมันแพงโพด
อัน อันนี้เท่าไหร่เต้
ห้ายู
ห้ายูโรไม่เอาอะไร
หันห้ายูไม่เอา
สองอันสิบห้า
สองอันสิบห้าเออเออเออนั่นแหละ
สองอันสิบห้ายูโรโอเค
สองอันสิบห้าบ่พอเนี่ย สองอันสิบห้า
โอเค
บ่บ่เอาโนไม่เอา
อันนี้อันนี้เท่าไหร่
บ่เอาเอาหกอันเอายูโรหนึ่ง
Moment โอเค
ไม่เอามันใหญ่
moment โอเคอะไรอ่ะ
โมเมนต์
moment อะไร สามอันยี่สิบ
สามอันยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เงินไหล จากอะไรสิบห้าสามอันยี่สิบ
ยี่สิบยูโรโอเค
ยี่สิบยูโรสามอันนี่เจ้าวะ
ยี่สิบยูโรอันนี้อันนี้อันนี้ห้าดีอันนี้อันนี้ดีเต็มฮะ
อันนี้เฮ้ยนาตาชา
เต็มเต็มเต็มดีฮะเต็มอะไรยี่สิบยูโร
ถ้าถ้ายี่สิบยูโรนี่แถมเบิดนี่แถม เอาวะ
ไปฝากใคร
เอาวะ
อะไรยี่สิบยูโรโอเค เอาเพื่อเพื่อได้ฝากอ๋อเห็นไหม
แถมใช่ป่ะแม่นบอกหมดหมดนี่ยี่สิบใช่ไหม
อันนี้เท่าไหร่
เอาก็นี่ไงหมดนี่ยี่สิบ
อันอันนี้เท่าไหร่ดีอันนี้เท่าไหร่อันนี้เท่าไหร่
ยี่สิบ
โอเคยี่สิบ
จากอันละสิบห้าเหลืออยู่สามอันยี่สิบกูหลังเงิน
เออ เอานี้
ไม่มีถุง
ไม่มีถุงก็เอาถุงมาเลยเร็ว
ก็แทนถามฉันที่แรกแล้ว
อันละเท่าไหร่ จากอันละดูนะคะพี่น้องจากอันละสิบห้านะคะเหลือเหลือสามอันยี่สิบแถมพวงกุญแจพ่อมา
Acheter tout ça.
เออ
ถุง
ยี่สิบยูโร
มึงว่าเต่าถุงว่า
โอ้ยถุงนิดเดียวจะใส่ได้หรือเนี่ย
Ah waxtaan nañ ba jubóo.
อันนี้